เราได้ทำประวัติของ Zeus ไปแล้ว แต่ว่าก่อนที่ Mars จะออกมานะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างพิเศษหน่อย เพราะว่าเราจะมาพูดถึงว่า Mars เนี่ยบอกอะไรเกี่ยวกับประวัติของพ่อของเขาบ้าง และฮีโร่ตัวใหม่ที่ Mars อาจจะกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ สรุปแล้ว Zeus ในดอต้ามีประวัติที่ค่อนข้างจะคล้ายกับ Zeus ในความเชื่อของกรีกโบราณเลยครับ ตั้งแต่การที่ Zeus ในดอต้านั้นสังหารพ่อของตัวเองเช่นกัน ดูได้จากเวลาที่ Mars ฆ่า Zeus ในเกม Zeus จะพูดว่า
Now I know how my father felt. I can't blame you. I did the same.
ซึ่งถ้าเป็นตามเนื้อเรื่องของกรีก พ่อของเขาก็จะเป็นโครนัส เทพเจ้าที่กินลูกของตัวเอง เพราะว่าคำทำนายที่จะโดนลูกๆโค่นล้ม แต่ท้ายที่สุดก็โดน Zeus ปราบอยู่ดี ในคลิปประวัติ Zeus ผมเคยเล่าถึงเทพกรีกต่างๆในจักรวาลของ Dota สอง ไปบ้างแล้ว โพไซดอน เฮดัส และภรรยาของ Zeus หรือเฮล่า ซึ่ง Mars ได้ confirm แล้วว่าพวกเขาเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆครับ
Say hello to my uncle!
ยิ่งไปกว่านั้น สงครามระหว่างเทพเจ้ากับพวกไททันก็มีเกิดขึ้นจริงในจักรวาลของ Dota สอง ครับ
It's been too long since you overthrew the Titans, Zeus. Perhaps it's time for a new godly order.
หลักฐานทั้งหมดเนี่ยจะแสดงให้เราเห็นว่าเรื่องราวของ Zeus ในช่วงต้นชีวิตจะคล้ายกับความเชื่อในกรีกทั้งหมดเลย ที่แตกต่างกันระหว่าง Zeus ในดอต้ากับ Zeus ในกรีกก็คือ ในจักรวาลของดอต้าเฮล่าเหมือนจะมีพลังที่สามารถเตะแม้กระทั่ง Zeus ลงมาจากสวรรค์เพราะความเจ้าชู้ได้ครับ เหตุการณ์ต่อจากที่ลงมาแล้ว ก็มาเริ่มต้นแบบที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับ ในประวัติของลุงมาริโอเทพเจ้าจุกเมีย
Nice.
Mars ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับฐานะของ Zeus กับเฮล่าในปัจจุบันให้กับพวกเรานิดนึง
Look, that business with your mother, I'm working it out.
แหม ก็ถ้าลุงจะนั่งจีบเมดูซ่าอยู่อย่างเงี้ย เมียคงจะเลิกโกรธอยู่หรอกลุงเอ้ย เรื่องของ Zeus ที่เพิ่มมาจากฮีโร่ใหม่ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่า Mars กลับพูดถึงอะไรที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจอีกหลายอย่าง เราจะมาพูดถึงตัวละครที่อาจจะเป็นฮีโร่ตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคต ซึ่งมีชื่อว่า นียิส ในคำพูดของ Mars จะมีคำพูดหลายประโยคเลยครับ ที่เรายังไม่ทราบว่ามาพูดกับใครกันแน่ ซึ่งน่าจะเป็นฮีโร่ที่ยังไม่ปล่อยออกมาครับคำพูดจะประมาณนี้เลยครับ
The lizard's death is on you! Get out of my head! No one controls a god while I'm around! Not even the fates control me! You should have made me kill myself, because that was your only chance!
เหมือนเจ้าตัวนี้เป็นตัวอะไรสักอย่างที่สามารถควบคุมจิตใจของสิ่งมีชีวิตได้ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับ Lizard Man ถ้าใครดูคลิป Axe part สองของผม เราได้เล่าถึงตอนที่ Axe บุกไปปราสาทที่เต็มไปด้วยพวก Lizard Man แล้วก็มี Lizard Man มากมาย ที่โดน Axe ไล่เตะไล่ต่อยและเอาขวานฟันจนตายเกลี้ยงเลย และหนึ่งในนั้นก็ยังมีผู้ที่สามารถควบคุมจิตใจของสิ่งมีชีวิตได้ เขาคือราชาของปราสาท Sorcerer King of Velhessi ซึ่งพระราชาก็ได้เข้าสิงร่าง Axe ด้วยเวทมนต์ที่สามารถควบคุมจิตใจได้ แต่ด้วยความบ้าของ Axe ที่เหวี่ยงตัวเองออกจากนอกหน้าต่าง จึงทำให้ Axe และกู๊ดไครอดพ้นมาได้ครับ และเหมือนไอ้ตัวพระราชาลิซ่าที่ควบคุม Axe ก็เหมือนจะตายลงครับ ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจะจบไปแล้ว แต่ว่าถ้าเรามาอ่านจากเซต Mantle of the Cinder Baron หรือก็คือเซต Immortal ของ Axe ได้เล่าให้เราฟังว่า คนที่เข้าร่าง Axe น่ะ จริงๆ ไม่ใช่ Sorcerer King ครับ แต่กลับเป็น Nivish The Sorcerer King เป็นร่างแยกปลอมร่างหนึ่ง จากหลายๆ ร่างที่ Nivish ควบคุมเท่านั้น ข้อมูลทุกอย่างเนี่ย มันเชื่อมโยงกันได้พอดีเป๊ะ ทั้งสิ่งที่ Mars พูดและสิ่งที่เกิดขึ้นใน comic เพราะฉะนั้น Nivish อาจจะเป็นฮีโร่ตัวใหม่ ที่มีพลังสามารถควบคุมจิตใจของฮีโร่ได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ก็ต้องรอวาวปล่อยออกมาอีกหน่อย เพื่อจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ น่าเสียดายที่ข้อมูลของผมหมดลงเท่านี้แหละครับ ทุกคนมีความเห็นอะไรบ้างครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วก็เตรียมตัวรอพบกับ ซี เอ็ม กับลีน่าที่จะมาเป็นคู่อาทิตย์หน้าด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ เช่นเคย Good day sir.